จะล่าสุดตอนนี้ก่อนค่ะว่ากรรมาธิการวันนี้ที่คุยกันนะคะไปถึงไหนแล้วคะ
ครับวันนี้ก็ประชุมกันพิจารณากันในหมวดบทเฉพาะกาลนะครับแล้วก็สิ้นสุดลงไปนะครับแล้วก็ตอนสุดท้ายก่อนที่จะเลิกประชุมเนี่ยก็มีการพูดคุยตกลงกันว่าเราจะเตรียมเขียนรายงานนะครับแล้วก็ปฏิทินเนี่ยก็คิดว่าท่านประธานบอกว่าอย่างช้าเนี่ยนะครับเราจะทำรายงานให้แล้วเสร็จเสนอสู่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับกว่าจะเข้าบรรจุวาระก็เป็นไปได้ว่าเดือนกันยายนรายงานฉบับนี้อาจจะเข้าสู่การพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ค่ะ
สัปดาห์นี้คุยกันเรื่องบทเฉพาะกาลนะครับส่วน <coughs> สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยกันเรื่องของหมวดว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญดังนั้นเท่ากับว่าสัปดาห์ที่แล้วและสัปดาห์นี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับของการประชุมของคณะกรรมาธิการชุดนี้
ค่ะ ว่าเราจะต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้
ครับ
จุดเริ่มต้นควรจะทำเรื่องอะไรก่อน
ครับจริงๆที่ผมเสนอไว้เนี่ยมันทำพร้อมๆกันได้หมดมันไม่จำเป็นต้องเริ่มอะไรก่อนเริ่มอะไรหลังเมื่อเราทำพร้อมๆกันแล้วมันอาจจะเสร็จสิ้นได้ไม่พร้อมกันนะครับแล้วแต่เรื่องนะครับผมเสนอเอาไว้3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือ แก้เพื่อยกเลิกมาตรา 279 มาตราสุดท้ายของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ซึ่งให้การรับรองเอาไว้ว่าประกาศคำสั่งคสช.และการกระทำที่เกี่ยวเนื่องทั้งหลายเนี่ยชอบด้วยรัฐธรรมนูญ 60 ตลอดกาลเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญก็เพราะว่ามันทำให้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยใช้กับทุกๆองค์กรแต่พอมาเจอกับประกาศคำสั่งคสช.เนี่ย ประกาศคำสั่งคสช.ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญนะครับมันกลายเป็นจุดด่างดำของหลักความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญผมเทียบเคียงให้เห็นง่ายๆครับคุณฐปณีก็คือพระราชบัญญัติเนี่ยซึ่งผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาและนายกรัฐมนตรีนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายให้พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้ ยังมีโอกาสขัดรัฐธรรมนูญด้วยนะครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอก แต่ประกาศคำสั่งคสช.เนี่ย ท่านหัวหน้าคสช.ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านลงนามแต่เพียงคนเดียวกลับไม่มีวันขัดรัฐธรรมนูญเลยพระราชบัญญัติที่มีพระปรมาภิไธยของประมุขของรัฐมีโอกาสขัดรัฐธรรมนูญนะแต่ประกาศคำสั่งคสช.ซึ่งหัวหน้าคสช.คนเดียวเนี่ยไม่ขัดรัฐธรรมนูญเลยในขณะเดียวกันที่ผ่านมาศาลมีความพยายามอยากจะเข้าไปตรวจสอบอยู่บ้างแต่พอเจอ279เขียนสกัดเอาไว้แบบนี้มันทำให้ตรวจสอบไม่ได้เลยนะครับดังนั้นต้องยกเลิกตรงนี้ไปเพื่อคืนเข้าไปสู่ระบบปกติ เรื่องที่2ที่ผมเสนอไว้นั่นก็คือแก้รัฐธรรมนูญเพื่อยกเลิก269 270 271 272 4 มาตราเนี้ยว่าด้วยสวตามบทเฉพาะกาล250 คนนะครับเพราะว่าสวชุดเนี้ย ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าเกิดขึ้นมาเพื่อรับผิดชอบเรื่องการสืบทอดอำนาจก็คือเข้ามาเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วก็เข้ามาร่วมในการออกกฎหมายปฏิรูปเวลากฎหมายพระราชบัญญัติเนี่ยปกติมันต้องเข้าสภาแล้วเข้าไปวุฒิถูกไหมครับแต่ตอนนี้ถ้ากฎหมายฉบับไหนเป็นกฎหมายปฏิรูปเมื่อไหร่เนี่ยประชุมร่วม2สภาทันทีมันกลายเป็นช่องทาง fast track ให้กับ คณะมนตรีเวลาผลักดันกฎหมายเพื่อความรวดเร็วนะดังนั้นผมเห็นว่าต้องยกเลิกตรงนี้ออกไปแล้วถามว่าประเทศไทยวุฒิสภาจะยังไง ก็กลับไปสู่ระบบปกติมันก็มีวุฒิตามระบบปกติตามมาตรา107 108อยู่นะครับก็ใช้ช่องทางนั้นไปนะครับนี่เราเสนอ2เรื่องแรกอีกอันหนึ่งที่ผมเสนอเรื่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องของการแก้มาตรา256เปลี่ยนวิธีการแก้ให้มันง่ายขึ้นกลับมาใช้เพียงแค่กึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาพร้อมกันนั้นก็จัดทำหมวดใหม่ว่าเรื่องหมวดการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่กำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญแล้วเอาสภาร่างรัฐธรรมนูญนี้มาเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับและเมื่อได้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเข้ามาแล้วก็เอาไปประชามติตอนจบในท้ายที่สุดมันก็จะไปจบที่รัฐธรรมนูญใหม่เข้ามาแทนที่รัฐธรรมนูญเก่าทั้ง3เรื่องนี้สามารถเสนอเข้าสู่สภาได้ พร้อมๆกันแต่2อันแรกมันจะเสร็จเร็วกว่า
อืม
อันหลังเนี่ยมันจะช้ากว่าอันอื่นนะครับดังนั้นในท้ายที่สุดผมเองเนี่ยก็อยากจะให้มีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีปัญหาอยากให้ทำทั้งฉบับใหม่ทั้งฉบับโดยสสรที่มาจากประชาชนแต่ในระหว่างกว่ามันจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันควรจะต้องแก้บางเรื่องก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่ผมเห็นว่ามันแก้ง่ายมากนะครับก็คือยกเลิก279ยกเลิก269 270 271 272มันไม่ต้องถกเถียงกันเยอะนะยกเลิกเสร็จ ท่านประยุทธ์ก็ยังเป็นนายกต่อครม.ก็ยังอยู่ต่อสสก็ยังอยู่ต่อนะครับ เพียงแต่ว่าเราจัดการปัญหาที่มันผิดหลักการรัฐธรรมนูญเนี่ยเอาออกไปก่อนนะครับนอกจากนั้นในทางการเมืองมันอาจจะช่วยลด บรรยากาศนะครับอุณหภูมิในทางการเมืองที่มันร้อนแรงมากขึ้นนอกสภาตอนนี้นะครับ
แต่การที่จะยกเลิกมันต้องอาศัยเสียงในสภานี่ค่ะอาจารย์
ครับคือตามกระบวนการแก้ก็คือจะต้องอาศัยเสียงฝ่ายค้าน 20% พร้อมๆกันนั้นต้องอาศัยเสียงสวอีกอย่างน้อย1ใน3หรือประมาณ84คนนะครับอันนี้คืออุปสรรคใหญ่ ก็จะตั้งคำถามกันว่าแล้วสว84คนจะหามาจากไหนในเมื่อคุณจะไปยกเลิกเขาออกจากตำแหน่งสว ถูกไหมเราจะหาจากไหนก็ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าสวขวางนั่นก็แสดงให้เห็นว่าสวไม่ยอมให้แก้รัฐธรรมนูญเรื่องยกเลิกสว210คนเพื่อประโยชน์ของสวเอง ผมเห็นสวหลายท่านเนี่ยสมัยตอนท่านยังไม่ได้เป็นสวเนี่ยท่านพูดทุกวันเลยสมัยตอนรัฐธรรมนูญ50สสอยากจะแก้ท่านก็ไปพูดบางทีท่านก็ไปชุมนุมกับเขาด้วยท่านบอกว่าเนี่ยมันแก้เพื่อประโยชน์ตัวเอง จะแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมแก้เพื่อประโยชน์ตัวเองวันนี้หลายคนมาเป็นสวกำลังจะบอกว่าไม่ให้แก้ก็คือไม่ให้แก้เพื่อประโยชน์ตัวเองเหมือนกันนะครับแล้วในท้ายที่สุดถ้าร่างอย่างนี้เข้าสู่สภาเข้าสู่รัฐสภา ภาพที่ออกมาสสอภิปรายปรากฏมีสวเนี่ยปกป้องตัวเองทุกวันบอกไม่ให้แก้ไม่ให้แตะต้องไม่ให้แตะต้องผมว่าความชอบธรรมของสวมันจะยิ่งลดน้อยถอยลงไปตามลำดับ ทุกวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าสว250คนเนี่ยมัน แทบจะอธิบายไม่ได้แล้วครับถึงเหตุผลของการมีอยู่ของสว250คน เพราะคุณเลือกท่านประยุทธ์ไปแล้วเมื่อ5มิถุนายนปีที่แล้วแล้วตอนนี้เสียงรัฐบาลก็ทิ้งห่างฝ่ายค้านเยอะมากแล้วผมไม่รู้จะต้องมีสว250คนชุดนี้เอาไว้เพื่ออะไรอีกนอกจากเพื่อสวกันเองนะครับ
ถ้าหากว่าสว ต้องการที่จะแสดงสปิริต
ครับ
กับการที่ว่าโอเคคือ เราต้องการให้มีการแก้เรื่องสวแต่ว่าถ้าแบบเหมือนการรักษาศักดิ์ศรีของตัวเองแสดงสปิริตหนึ่งก็คือก็ควรต้องมีคนที่ 84 คนที่มาร่วมในการที่จะยื่นเรื่องนี้
ครับถูกต้องครับถ้าสมมติยอมยกเลิกเนี่ยผมเชื่อว่าโอ้โหคนจะแซ่ซ้องสรรเสริญท่านเยอะมากก็คือท่านยอมโหวตในสิ่งที่ท่านจะเสียท่านยอมโหวตเพื่อให้ตัวเองหายไป นะครับพร้อมกันนั้นท่านยังมีโอกาสนะครับท่านยังมีโอกาสก็กลับไปเป็นสวตามระบบปกติก็ได้นะครับโอเคถ้ารัฐธรรมนูญไม่ให้เป็นก็ไปเขียนยกเว้นว่าสวตามบทเฉพาะกาลยังมีโอกาสกลับไปเป็นสวตามระบบปกติอีกก็ได้ผมพบเจอท่านหลายครั้งตลอด10 เดือน 28 วันที่ผมอยู่ในสภาเนี่ยก็มีโอกาสเจอสวหลายท่านหลายท่านก็มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีความหวังดีต่อชาติบ้านเมืองนะครับแต่ปัญหาคือที่มาแบบนี้มันผิดปกติไปเข้าช่องทางที่มันถูกต้องตามรัฐธรรมนูญตามระบบปกติจะสง่างามกว่า แล้วก็ตัวท่านนายกรัฐมนตรีเองด้วย ท่านถูกโจมตีกล่าวหามาโดยตลอดว่าท่านมาด้วยกลไกสืบทอดอำนาจบางทีท่านก็หงุดหงิด ใจกับคนที่กล่าวหาเรื่องนี้ ถ้าหากวันนี้เราปลดสว210 คนออกไปได้ ท่านได้เป็นนายกต่อแล้วบางทีงวดหน้าเลือกตั้งกลับมาท่านอาจจะได้เป็นอีกก็ได้ใครจะไปรู้คราวนี้ท่านสง่างามกว่าเดิมนะครับ
ก็หนึ่ง สิ่งแรกคือโอเควัดใจสว 84 คนแล้วก็ที่สำคัญคือถ้ารัฐบาลจริงใจ
ครับ ครับ
ถ้ารัฐบาลจริงใจนี่ก็ง่ายเลยรัฐบาลก็ประกาศที่จะสนับสนุนช่องทางนี้ในการแก้ไขอันนี้ถือว่าง่ายสุดไหมคะ
ครับ ครับแล้วที่สำคัญคือถ้าท่านนายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณมาว่าเห็นด้วยกับการยกเลิกสว250 คนเนี่ยผมเชื่อว่าสว250 คนเนี่ย อาจจะอารุ่มอร่วยยินยอมให้มีการแก้เรื่องนี้ได้เหมือนกันนะครับ
อันนี้ก็ ด่านแรกเลยใช่ไหมคะคือการยื่นแล้วก็การใช้อาศัยเสียงของสว
ครับ ครับ
แต่ในส่วนของท่าทีของรัฐบาลเองนะคะตรงนี้คิดว่ารัฐบาลก็ต้องแสดงท่าทีที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับคือทางซีกรัฐบาลเท่าที่ผมฟังข่าวท่านประธานวิปรัฐบาลก็บอกว่าอยากจะรอผลรายงานของคณะกรรมาธิการศึกษาการแก้รัฐธรรมนูญก่อนนะครับและว่าแล้วจะไปผลักดันต่อในเรื่องอะไรนะครับคือผมมองแบบนี้สถานการณ์ตอนนี้ที่เรากลับมาได้พูดคุยกันเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญกันเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับมันสอดคล้องกับเหตุการณ์การชุมนุมของนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนทั่วประเทศ นะครับก็คือเราต้องกลับมาพูดเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญกันเพื่อที่จะเป็นการตอบข้อเรียกร้องของการชุมนุมนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากจะปล่อยกันต่อไป สภาสมัยนี้จะจบประมาณสิ้นเดือนกันยาเนี่ยแล้วในท้ายที่สุดไม่มีอะไรมีแต่ตั้งกรรมาธิการไปเรื่อยๆเนี่ยกลุ่มของผู้ชุมนุมเขาก็จะเกิดความรู้สึกว่าในท้ายสุดก็ไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมนะครับผมถึงเสนอเรื่องนี้ออกไปเนี่ยเสนอด้วยความปรารถนาดีเลยฮะคุณตัปนีคือ มันได้ทุกฝ่าย นะครับ รัฐบาล ไม่ประสงค์ที่จะให้มีการชุมนุม รัฐบาลไม่อยากให้การชุมนุม พูดในหลายๆเรื่องที่รัฐบาลไม่อยากจะฟัง ที่เราใช้คำว่าความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนใจเนี่ยรัฐบาลคงไม่อยากให้มันมีแบบนี้ ทีนี้รัฐบาลไม่อยากมีแบบนี้แต่ตรงกันข้ามถ้ารัฐบาลนิ่งเฉย ไม่ตอบสนองอะไรเลยการชุมนุมก็จะพูดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นขยายมากขึ้นมากขึ้นนะครับดังนั้นถ้าหากรัฐบาลแสดงความจริงใจผลักดันการแก้เรื่องนี้อย่างน้อยที่สุดการชุมนุมมันน่าจะลดอุณหภูมิลงไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับนอกจากนั้นแล้วในส่วนของ ข้อเรียกร้องเรื่องของการยุบสภาเราก็บอกกันว่าถ้ายุบสภาไปแล้วเนี่ยมันไม่มีเกิดประโยชน์อะไรเพราะสว250คนก็ยังโหวตนายกได้อยู่
อืม
ดังนั้นถ้าจัดการตัวนี้ออกไปได้การยุบสภาจะมีนัยสำคัญละ
อืม
พอยุบสภาเสร็จกลับไปสู่ระบบกติกาปกติ
อืม
นะครับซึ่งไม่แน่ท่านประยุทธ์อาจจะชนะอีกก็ได้นะแต่คราวนี้ท่านสง่างามกว่าเดิม นะฮะ
อืม
ในด้านขององค์กรอิสระศาลนะครับพวกท่านก็ยังอยู่ต่อไปไม่มีใครไปแตะไปต้องอะไรท่าน
อืม
นะครับพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรผมถึงเห็นว่าเรื่องนี้คนที่จะถูกกระทบเนี่ยมีแค่สว210คนที่จะต้องพ้นจากตำแหน่งเท่านั้นเอง
อืม
นะฮะแต่อย่างน้อยเราก็เปิดทางให้ท่านกลับมาอีกรอบก็ได้ตามระบบปกติ
อืม
นะครับเพื่อให้บ้านเมืองมันไปต่อนะครับพยายามหาทางออกในทุกๆฝ่ายร่วมกันนะครับ
อืมค่ะก็ ล่าสุดนะก็อย่างมีการไป คณะประชาชนปลดแอกนะที่รวมเขาก็มีเพิ่งมีการแถลงล่าสุดเหมือนกัน
ครับ
คือจากเดิมที่เรียกร้องยุบสภาก่อนเนี่ยค่ะแต่ว่าณวันนี้เขาก็มาเรียกร้องเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็เรื่องของสวนี่มาเป็นข้อแรกนั่นก็จริงๆอันนี้คือมันก็น่าที่จะ ลด อุณหภูมิเรื่องการชุมนุมหรือข้อถ้าตรงนี้ตอบข้อเรียกร้องตรงนี้ได้ก่อนเนี่ยนะบรรยากาศทางการเมืองก็น่าจะดีขึ้น
ครับ ครับ ครับใช่ความเห็นของผมเป็นเช่นนั้นเพราะว่า เราพูดเรายื้อกันเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมานานแล้วนะครับตั้งกรรมาธิการศึกษาไปเรื่อยนะครับแล้วทุกท่านก็คงทราบดีว่าการแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยสวต้องเอาด้วยนะครับ
อืม
ผมก็พยายามนั่งคิดว่าแล้วจะทำยังไงให้สวยอมกับเรื่องแบบนี้นะครับ
อืม
ถ้าสวยังขวางอยู่ต่อไปเนี่ยความชอบธรรมของท่านจะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้ผมยังไม่เคยเห็นใครเชียร์สวเลยนะครับสว250คนนะไม่เห็นมีใครเชียร์เลยขนาดสวท่านบางคนท่านยังเริ่มรู้สึกเลยว่า มันจะต้องมีการปรับปรุงไปต้องแก้ไขเรื่องนี้แล้วนะฮะ
อืม
ถ้าเราเดินแบบนี้ได้ผมเชื่อว่ามันประคับประคองไปได้นะครับมันยังไม่นำไปสู่จุดความขัดแย้งที่รุนแรงนะครับ
อืม บรรยากาศในกรรมาธิการนะคะอาจารย์
ครับ ก็เป็นไปด้วยดีนะครับก็เป็นเรื่องปกติที่มีฝ่ายเห็นคล้อยเห็นค้านกันเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็ตัวท่านประธานเนี่ยท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ยท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสนะครับแล้วก็ท่านก็ดำเนินการประชุมได้อย่างดีท่านเปิดโอกาสให้กรรมาธิการแต่ละท่านได้พูดคุยกันตัวผมเองเนี่ยก็ defend ให้กับกรรมาธิการชุดนี้ตลอดนะครับหลายคนบอกรู้สึกตั้งขึ้นมาเพื่อถ่วงเวลาตั้งขึ้นมาแล้วไม่มีผลงานจริงๆเนี่ยเราทำงานกัน หนักนะครับประชุมกัน ทุกๆสัปดาห์นะครับแล้วต่อไปบางทีอาจจะมีสัปดาห์ละ2วันด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องมันใหญ่คือเรื่องรัฐธรรมนูญศึกษาทุกมาตราว่าจะแก้เรื่องอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็มีความเห็นที่หลากหลายนะครับแล้วก็ท่านพีรพันธ์ก็เปิดโอกาสให้ทุกความเห็นได้แสดงนะครับเวลาอยู่ในรายงานเนี่ยความเห็นแย้งความเห็นที่จะผนวกเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยท่านเปิดโอกาสให้อยู่ในรายงานได้ทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นการศึกษานะแล้วผมเชื่อว่ารายงานฉบับนี้ มันก็เป็นเอกสารประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากวันหน้ามีสภาร่างรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นจริงๆมาทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับจริงๆอาจจะเอารายงานเหล่านี้เอาไปใช้ประโยชน์ใช้ประกอบกันก็ได้นะ
แล้วทิศทางน่าจะเป็นทิศทางที่ดีด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็เท่าที่คุยกันหลังจากก่อนปิดประชุมเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า ภายในสิ้นเดือนนี้น่าจะทำรายงานเสร็จนะครับและกันยาเนี่ยเป็นไปได้ว่าถ้าวาระสภาไม่ได้แน่นมากเนี่ยอาจจะเอารายงานเข้าไป พูดคุยกันในสภาต่อในเดือนกันยาได้นะครับ
ส่วนการเข้าชื่อยื่นแก้ไขต่างๆอันนี้ต้องอาศัยกลไก
ใช่ก็คือคณะรัฐมนตรีหรือสสหรือสวประมาณ100คนนะครับแล้วก็ประชาชน 50,000 คนนะครับ มันก็ไปได้แค่3ช่องนี้ส่วนกรรมาธิการเนี่ยมันแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้นะครับ
ค่ะก็ดูเหมือนอย่างไอลอเขาก็กำลังทำช่องทางเรื่อง50,000 คนเหมือนกันเพื่อที่
ครับ คือจริงๆเนี่ยประชาชน 50,000 คนเนี่ยผมก็สนับสนุนนะเพราะว่าเป็นการใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญนะครับแสดงพลังของประชาชนว่าเราเป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริง แต่ ต้องยอมรับว่ามัน ใช้เวลานะครับกว่าจะไล่ชื่อครบ นะครับแล้วก็ใช้ต้นทุนด้วยกว่าคุณจะรณรงค์แคมเปญทั่วประเทศนะครับแล้วต้องรออีกได้ชื่อมาเสร็จต้องรอตรวจรายชื่อว่าจริงอะไรไหมอะไรต่างๆคือมันไปรบกวนประชาชนมากดังนั้นเนี่ยสถาบันการเมืองที่มีอำนาจในการเสนอแก้รัฐธรรมนูญอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีสสหรือสว จริงๆน่าจะทำไปเลยครับ
อืม
นะไม่ต้องไปให้ประชาชน 50,000 คนเข้ามาลำบาก
อืม
นะครับ
อย่างนั้นคือเรื่องของ timing เวลา
ครับ
อย่าง เรื่องของช่องทางประชาชนนี่ก็ใช้เวลาหลายเดือนอยู่นะ
ใช่ครับใช่ใช้เวลาหลายเดือน
มันอาจจะหลังจากรายงานเสร็จแล้วด้วยซ้ำ
ใช่ถูกต้องครับดังนั้นเนี่ยผมถึงสนับสนุนให้สสเนี่ยนะครับรีบดันเข้าไปเลยหรือคณะรัฐมนตรีถ้าท่านอยากจะแก้อะไรท่านรีบดันเข้าไปเลยตอนนี้นะครับ
อืม อืม แล้วก็
แล้วก็ ประชุมเนี่ยสภาเนี่ย มันจะหมดสมัยเนี่ยกันยานี้แล้วนะครับถ้าหากเราไม่มีร่างแก้รัฐธรรมนูญเข้าไปเลยเนี่ยนะผมว่าพี่น้องประชาชนตั้งคำถามแน่นอนนะ
แล้วก็จริงๆถ้าเสนอเข้าไปในไม่จำเป็นต้องรอรายงานนะคะอาจารย์หรืออาจารย์คิดว่าอยากให้รอรายงานก่อน
ไม่มีความจำเป็นครับเพราะยังไงรายงานเนี่ยมันก็เป็นแค่ความเห็นเท่านั้นเอง
อืม
นะครับแต่การแก้ได้หรือแก้ไม่ได้จะเกิดผลได้จริงหรือไม่ได้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ว่ามีการเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเข้าไปเมื่อไหร่และพิจารณาออกมาเป็นอย่างไร
อืมซึ่งต้อง
เท่าที่ผมตามดูเห็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ทางซีกฝ่ายค้านก็พร้อมอยู่แล้วเพราะว่ามันใช้แค่100คน
ใช่
นะครับใช้100คนก็สามารถเสนอได้เลยแต่เห็นทาง ซีกรัฐบาลเขาบอกว่าให้รอก่อนจะได้ไปด้วยกันเพราะทางเขาก็อยากเสนอด้วยแต่ทางเขาขอให้รอกรรมาธิการ
อืม ศึกษารายงานอืม
ศึกษาเสร็จก่อนนะครับ ผมเห็นว่า รีบเสนอเถอะครับเพราะฮะอุณหภูมิทางการเมืองมันจะได้บรรเทาลงไปบ้างนะครับ
อืม
แล้วก็ ในท้ายที่สุดเนี่ย วาระนะครับของที่ประชุมร่วมของรัฐสภามันไม่ค่อยมากเราอาจจะได้บรรจุ เข้าไปอภิปรายเข้าไปพิจารณาในวาระแรกกันเลยตั้งแต่เดือนกันยาก็เป็นได้ถ้าเรารีบเสนอตั้งแต่สิงหาครับ
อืมโอเค
ครับ
ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่ยามครับ